สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกเสื้อยืดผู้ชายสีขาวนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบางราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า สิบแปด บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะนางขอรหัสขอรหัสค่ะนางค่ะ เดี๋ยวขอรหัสนะคะ รหัสน้ำเจ้าไหม
รหัสบักไล
อ๋อบักคัดอ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ คุณพี่ขาเป็นงานเสื้อขาวนะคะ คุณพี่จ๋าเป็นเกรด B นะคะ รหัส สองสองหนึ่ง ยู นะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์นะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าเรียกร้องเข้ามารอดูรีวิวค่ะ คุณพี่จ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกรอบแล้วนะค่ะ
ใช แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้ากันด้วยนะคะ รายการแรกของวันนี้เป็นงานเสื้อยืดค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นยืดสีขาวนะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดสีขาวเกรด B ของคุณผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ ลายสกรีนมีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าสกรีนเล็กสกรีนน้อยสกรีนตัวหนังสือ หรือไม่มีสกรีนนะคะ ก็มีคละมานะคะ
ได้ค่ะ เป็นสีโทนเรียบๆก็มีหมานะคุณพี่ค่ะเอาง่ายๆเน้นโทนขาวๆเน้นเป็นสีขาวนะคะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะอ่ะแบรนด์ที่เจอส่วนมากก็จะเป็นฟูลแล้วก็กิลเด้น
จ้า ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเรามาดูผ้าห้าสิบกันนะคะ ว่าจะเยอะประมาณไหนยังไงนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าสนใจนะคะ กระสอบนี้ก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าสินค้ามีไม่เยอะนะคะ สินค้ามีไม่เยอะนะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขาวจริงขาวจังนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเกรด
ค่ะ
B นะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างค่ะลูกค้าจ๋า ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัตรนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานเสื้อขาวนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้ได้เลย ลูกค้าจ๋าเป็นของคุณผู้ชายก็จริงนะ แต่บางตัวนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
อาจจะมีกล้ามเนาะเป็นทรงกล้ามนะคะคุณพี่ขาเป็นเสื้อกล้ามนะคะคอวีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าบางตัวนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคล้ายๆกับอ่าเป็นโปโลนะคะ อาจจะมีติดมาบ้างนะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆในหนึ่งกระสอบนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่จ๋ามีเป็นทั้งคอปกคอวีนะคะคอกลมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกล้ามนะคุณพี่จ๋าอาจจะมีติดมาเลยนะคะ อากาศร้อนๆคุณพี่ขาใส่เสื้อยืดใส่สบายนะคะ ยิ่งเป็นโทนสีขาว
ค่ะ
ไม่อยากขายโทนสีสันนะคุณพี่จ๋าเป็นอีกหนึ่งรายการ
จ้า
เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะคุณพี่จ๋ารายการนี้เลยนะคะ ราคาก็ประหยัดนะคะสำหรับเสื้อขาวของเราราคา สี่พัน บาทเท่านั้น สนใจรีวิว เอฟ ได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามานะคะลูกค้าจ๋าหลักๆก็ก็จะเป็นแบรนด์ฟรุตนะคะลูกค้าจ๋ากิลเด้นนะคะประมาณนี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่เจอไปนะคะมีลีด้วยนะคะลูกค้าจ๋าที่เจอไปนะคะ
ได้ค่ะเป็นทรงแขนสีหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวอีกสีหนึ่งแบบนี้อาจจะมีติดมา
ค่ะ ค่ะ ใช
อุ้แต่ว่าบางตัวเหมือนเกรด
่ค่ะ
A เลยขาวสะอาดเลยค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้ขาวสะอาดเลยแต่ว่าบางตัวต้องเอาไปซักนะคะคุณพี่จ๋าเอาไปซักเอาไปรีดนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนั่นเอง
ค่ะ
นะคะคุณพี่จ๋าลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ตัวนี้เราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S นะไซส์ S ไซส์
จ้ะ
M ไซส์ L นะคะคุณพี่จ๋าไซส์ L เพราะตัวนี้เป็นงานเมกาไซส์ของเขาจะรวมนะคุณพี่ค่ะรวมๆมาเลยไม่ได้เล่นงานเมกางานญี่ปุ่นเราตอนนี้ก็เปิดจองนะคุณพี่จ๋าเป็นเกียรติดีเหมือนกันนะคะพูดคุยสอบถามมาได้แต่ถ้าอยากได้กระสอบนี้จ่ายยอดเพียง
ใช่แล้ ว ค่ะ
สี่พัน บาทได้นะคุณพี่ขาราคา สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะราคา สี่พัน บาทนะลูกค้าสนใจกระสอบนี้นะคะสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะลูกค้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลูกค้าอยู่กับเรากี่ท่านนะลูกค้าจ๋าที่อยู่กับเรากี่ท่านเอ่ยนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะลูกค้าสวัสดีลูกค้าสามท่านสามท่านนี้มีคุณพี่ดำรงหรือเปล่าเนาะนะคะเดี๋ยวประกาศหาคุณพี่ดำรงก่อนนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สนใจนะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้า
อันนี้แวนค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เป็นแหวนนะคะคุณพี่จ๋าสติกเกอร์ด้านหลังอ่าเราเรียกร้องคุณพี่ดำรงไม่แน่ใจว่าพี่เขามา
ค่ะ เราเราเราตามหาพี่ดำรงก่อน
อ่าไม่แน่ใจว่าพี่เขาดูไลฟ์สด
เขาอยู่ในไลฟ์หรือเปล่านะคะ
หรือเปล่า นะคะเดี๋ยวถ้าจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวทักหาพี่อีกรอบเห็นพี่เขาถามตัวเสื้อยืดสีขาวเข้ามานะคุณพี่ขายืดขาวคอกลมคอโปโลคอวีมาหมดนะคะเรื่องแบรนด์ก็หลากหลายค่ะคุณพี่จ๋า
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์โซนหนาเสื้อยืดนะคุณพี่จ๋าตัวนี้
จ้ะ
packing จากต่างประเทศโดยตรงนะคะคุณพี่ค่ะอุยสะอาดอยู่เลยเนาะ
ใหม่เลยเนาะ
สะอาดอยู่เลยเนาะไม่ใหม่อยู่เลยเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วมาอุ้ยกับแก่ค่ะ
อะไรนะคะ
กับแก่
กับแก่
ตุ๊กแก่ใช่กับแก่ขาเหนียวขนาดนี้
ใช่เหรอคะ กับแก่
ว่ามันขี้เกียจ
รู้ได้ไงคะว่าขาเหนียว
ว้ายเคยเป็นเด็กหน่อยก็เคยเล่นอยู่เด้
อ่ะลูกค้ากับแก้ก็มานะคะ
ค่ะกับกับแจค่ะตุ๊กแจนะคุณพี่ค่ะตุ๊กแกก็มานะคะ
ค่ะ
อ่ะแวนที่เจอแวนนะที่เจอกิลเดนที่เจอฟูสนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์
จ้า อุ้ยสวัสดีลูกค้าหกท่านค่ะพี่แอลค่ะ
ค่ะ กับรายการช่วงเช้า
ป้า ค่ะ
เสื้อยืดสีขาวแต่ว่าเทศกาลช่วงนี้เขาไปทำมัดย้อม
จ้า มัดย้อม
ไม่จำเป็นต้องเป็นสงกรานต์นะคุณพี่ค่ะเรามัดได้ตลอดทั้งปีกันเลยสำหรับเสื้อยืดเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรานะวัยรุ่นวัยรุ่น่นี่ชอบเลยค่ะคุณพี่จ๋าไปทำมัดย้อมก็ได้
จ้า ใช ค่ะ ได้
หรืออยากอาใส่ขาวแฟชั่นแบบนี้ก็ดีนะคะสนใจก็ F ได้เลยคุณพี่จ๋า ซี เอฟ ด่วนๆได้เลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะด้านหน้าเขาไม่มีสกรีนนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนอยู่ด้านหลังแบบนี้ก็ได้หรือบางตัวนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนหน้าหลังมาเลยบางตัวไม่มีสกรีนเลยก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นที่เสื้อยืดสีขาวแต่อย่างที่แจ้งนะคะลูกค้ามีทั้งคอกลมคอวีคอโปโลนะคะเสื้อกล้ามนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอุยตอนนี้สกรีนสวยเลยเป็นรูปผู้หญิงนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าถ้าไม่มีสกรีนก็ใส่ง่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไปแบบสบายๆได้
ได้เลย
ใช่ค่ะเอาไปต่อที่แบรนด์ของ Calvin Klein ค่ะคุณพี่จ๋าอ่ะตัวนี้เป็นของ Calvin Klein นะไซส์ L นะแต่ว่าคุณผู้หญิงนี่ใส่ได้เลยนะขอให้แบบว่าขนาดไซส์ใส่ได้นะคุณพี่จ๋าแต่บางท่านก็ใส่เป็นเป็นตัวใหญ่ๆเนาะไม่ต้องรัดรูปก็ได้แต่ว่าบางท่านก็ใส่เป็นรัดรูปก็แล้วแต่สไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านนะคะคุณพี่จ๋าอุ้ยตัวน่ารักเป็นสกรีนนะคะคุณพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาเสื้อกล้ามแต่ว่าสกรีนสวยแท้
อุ้ยแบรนด์หรือเปล่าคะตัวนั้น
อันนี้เป็นการ์ตูนไหม
การ์ตูนค่ะ
อันอะไรนะคะตากล้องการ์ตูนอันนี้ไหม
ซูเปอร์แมนไหม
ไม่ใช่ค่ะอ่านารูโตะ
ไม่ใช่ค่ะการ์ตูนอ่ะ นารูโตะเหรอ
นารูโตะ
ไม่อันได
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดราก้อนบอล
ไดกอนบอลนะคะลูกค้า
อุ้ยน่ารักเนาะ
อุ้ยมันอยู่นี่ไง
เป็นเสื้อกล้ามด้วยและเป็นการ์ตูนด้วย
ใช่เป็นลายการ์ตูนด้วยลูกค้าจ๋าดราก้อนบอลนะคะอุ้ยบ่เคยเบิ่งการ์ตูนลายกับจังซีแล้วเนาะ
ไม่เราเป็นผู้หญิงบางทีเราไม่ได้ดูการ์ตูนแบบนี้
นี่นะคะ
เราดูการ์ตูนมนุษย์หินมินสโตร
อะไรนะคะ
สมัยไหนไม่รู้สมัยไหนไม่รู้
ไม่หนูไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนหนูดู
อันนี้คือดูตอนเด็กๆแล้วนะ
แต่ไม่
อันนี้คืออายุอายุก็ไม่ได้แบบห่างกันเยอะนะอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะคะนางค่ะแต่ว่าสมัยแต่ก่อนดูมนุษย์หิน
เหรอคะ พี่เอาพี่เอาโกงอายุ
โกงอายุแล้วหนึ่ง
โกงอายุลูกค้าแล้วหนึ่ง
เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว
สามสิบห้าปีก็ไม่ใช่
ใครคะ
ใครคะสามสิบห้า
ใครคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะสามสิบห้าปีอ่ะไปต่อที่แบรนด์ของฟุตค่ะ
ไปดีกว่า เฮอเล่ค่ะ
คุณพี่ค่ะเออแบรนด์เยอะจริงเยอะจังคุณพี่จ๋าอ่ะชอบคอปกคอปกคอปกก็อยู่ในนี้ค่ะคุณพี่จ๋าคอกลมเป็นกล้ามก็อยู่ในนี้นะคะเอาง่ายๆกระสอบนี้จ่ายยอดเพียง
ใช่ค่ะ ค่ะ วิแวน
ห้าสิบบาทได้แหวนกัน
อะ จ่ายยอดเพียง
เพียง สี่พัน บาท เท่าไหร่นะคะพี่ว่า
ห้า
พี่แอลบอกว่าห้าสิบบาท เอาไหม
จ่ายยอดเพียง สี่พัน บาทค่ะคุณพี่จ๋าต้นทุนต่อชิ้นหลักสิบจริงๆนะสิบแปดบาทนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวห้าสิบมาจากไหนก่อน
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทแล้วถึงห้าสิบบาทคิดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรคะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ไม่มีพี่แอลว่าล่าสุดกระสอบนี้ห้าสิบบาทแล้วไม่ใช่ห้าสิบหนูออกไปเอฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาไปเอฟเองเอาไปต่อที่แบรนด์
อ่ะ
Quiksilver ค่ะคุณพี่จ๋า
ป๊า ด
Quiksilver นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์มีหลากหลายมาเลยนะคะลูกค้าอยู่ในนี้นะ Gildan Fruit Van ค่ะลูกค้าจ๋าวิหลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะคะจำไม่ได้แล้ว
ตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นของอ่าแชมเปี้ยนนะคะ เสื้อกล้ามแต่ว่าเป็นแบรนด์ของแชมเปี้ยน
ค่ะ ใช่อุ้ยแวนอีกแล้วอ่ะ
นะคะ อุ้ยแต่ว่าแบรนด์เยอะนะกระสอบนี้
แวนอีกแล้วจ้ะ
พุทธยูเดียนจะเป็นหลักนะคะคุณพี่ขาสำหรับเสื้อยืดนะคะคุณพี่ขาแล้วก็ก็จะเป็นแบรนด์อื่นๆนะคะอาจจะมีเป็นอ่าโซนกีฬานะคะคุณพี่จ๋าจะมีติดมาบ้างนะคะอ่ะสกรีนสวยๆประมาณแบบนี้ค่ะคุณพี่จ๋ามีเจอนะคะเป็นมีทั้ง่สกรีนตัวหนังสือสกรีนรูปภาพนะคุณพี่ขาแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าจะเป็นทรงสไตล์แบบไหนมาเยอะมาน้อยนะจ๊ะ
จ้ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อกล้ามนะคะคอโปโลนะคะมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าอย่างที่แจ้งเลยนะคะแต่ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดสีขาวนะในราคา สี่พัน บาทนะคะลูกค้าขายงานผู้ชายอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับใครที่ขายงานผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าจริงๆคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องผู้ชายก็ได้นะคะลูกค้าใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
พี่ว่าใส่ด้วยกันได้ ขอให้แบบว่าไซส์และก็ขนาดใส่ด้วยกันได้นะคะแล้วก็ได้ทุกกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะลูกค้า ใช่แล
ผู้ยงผู้ให้ญ่วัยรุ่นได้หมดเลยเพราะว่าผ้าขาวนี่เป็นเนื้อผ้าที่
ว ค่ะ บริสุทธิ์
ทุกคนต้องมีอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันใส่ง่ายนะคะคุณพี่คะถ้าเป็นโทนสีสันบางทีผู้ใหญ่ใส่อาจจะไม่สุภาพ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ใส่ได้ด้วยกันได้หมดเลยค่ะคุณพี่คะขอให้ไซส์ใส่ได้อ่ะโอ้ยสวยจริงสวยจังราคาก็ประหยัดนะคุณพี่คะสนใจเอฟด่วนๆได้เลยค่ะเป็นคอปกสวยจังตัวนี้ตัวนี้สวยค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคอปกนะคุณพี่จ๋าคอปกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบว่าแนวกีฬาบ้านเขาหรือเปล่านะคะตัวนี้เป็น
อ่ะ
ยู เอส เอ นะคะเขาบอกคล้ายๆกับแนวกีฬากับอะไรนะ
ตีกอล์ฟเหรอคะ
กีฬาค่ะนางค่ะแนวกีฬาอาหารให้ลูกค้าไปลุ้นอีกทีนึง
อันนี้ยูนิโคค่ะ
แต่ว่ากระสอบนี้เสื้อกล้ามนะคุณพี่จ๋ามีมีมานะแต่ว่ามันไม่ได้นับเลยให้ให้เลยว่าประมาณกี่ตัวนะคะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆหลากหลายแล้วกันเนาะหลากหลายหลากสไตล์มีทั้งกล้ามนะคะมีทั้งคอกลมมีทั้งคอปกนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าคอปกอาจจะไม่เยอะนะคะส่วนมากก็จะเน้นเป็นคอกลมแล้วก็เป็นกล้ามนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสกรีนกี่ตัวไม่สกรีนกี่ตัวอันนี้เราก็ไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าในหนึ่งกระสอบนะคะมีทั้งสกรีนและก็ไม่สกรีนนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยในราคา สี่พัน บาทน้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามี Uniqlo ด้วยนะ
ค่ะ
มี เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า Uniqlo ก็มา เอชแอนด์
มาค่ะ
เอ็ม ก็มีค่ะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆทำไมแบรนด์หลากหลายจังเลย
ใช่แล้ว
อ่าตัวนี้เป็นของโคลัมเบียแล้วก็เป็นคอปกด้วยคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นของโคลัมเบียนะคะคอของเขาก็แบบเป็นแบรนด์ของโคลัมเบียแบบนี้มาเลยนะคะอ่ะเป็นคอปกด้วยตัวนี้น่าจะสามารถเอาไปทำราคาได้เลยคุณพี่ขาต้นทุนหลักสิบจริงๆต้นทุนประมาณการสิบแปดบาทค่ะคุณพี่ขาต้นทุนสิบแปดบาทได้แบรนด์ที่หลากหลายนะคะคุณพี่ขาแต่ยังคงเป็นเสื้อยืดสีขาวนะคุณพี่ขาโอ้
ค่ะ
ขาวจริง
ขาวจริง
ขาวของเรามีหลายรูปแบบนะ
ยังไงคะพี่แอล
คุณพี่จ๋ามีตั้งแต่ขาวจั๊วขาวครีมขาวไข่ขาวนวลนวลนะคะคุณพี่จ๋าขาวออร่าอันนี้คือในหนึ่งกระสอบนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าขาวมีหลายแบบจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเสื้อขาวนะคะถ้าโดนฝุ่นอันนี้จะเปื้อนแล้วก็มองเห็นชัดนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเอาไปทำความสะอาดนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาลูกค้าอยู่ในนี้นะมีคละแบรนด์มาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเนื้อผ้าขาวเป็นเนื้อผ้าที่ทำความสะอาดที่ได้ง่ายนะคุณพี่อ่าแช่ผ้าขาว
จ้า เอ้า
แช่ผ้าสี
ใครว่าใครหยิบ เอช แอนด์ เอ็ม ทำไมได้ Uniqlo ค่ะ
ตัวไหนคะ
หนูว่าเมื่อกี้หนูหยิบ เอช แอนด์ เอ็ม นะ
ใช่ไหมคะ
จริงหนูมองเห็น เอช แอนด์ เอ็ม แต่หนูหยิบมาทำไมได้ Uniqlo เล่นมายากล
อาฐานผลิตของเขาทั่วโลก
ค่ะ
อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนงานญี่ปุ่นมาบ้างนะคะคุณพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะคะแต่ว่าผ้าห้าสิบเราไม่ได้ดูเลยค่ะนะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะพี่เอ๋วไปเร็วจริงๆค่ะ
เราไปเร็วมาก เราไปเร็วจริงๆให้ลูกค้าแบบดูรูปทรงและรูปแบบและสไตล์นะคะคุณพี่ขาสำหรับเสื้อขาวของเรานะคะโอ้
ตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่จะหยิบนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอ็น บี เรายังมาค่ะ อ่า New Balance ค่ะคุณพี่สาตัวนี้เรายังมีมานะคะคุณพี่ขาสุดคุ้มค่ะคุณพี่ขาสุดคุ้ม
ค่ะ ซาร่า
อ่าซาร่าซาร่า
ซาร่าก็มา
ซาร่าก็มานะคุณพี่จ๋าซาร่าเซ้ตามอนนะคะ
ใช่แล ว ไม่ใช่อันนั้นพาราค่ะพี่แอลค่ะ
อ๋ออันนั้นพาราเซตามอลใกล้เคียงค่ะนะ
ใกล้เคียงกัน
ถ้าเป็นซาร่า
ซาร่ากับพาราก็ได้นะ
ได้ไหม
ไม่ได้
คนละอย่าง
คนละอย่างกันอันนั้น
คนละอย่างคนละแนว
แก้ปวดลดไข้บรรเทาหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อันนี้ซาร่าที่เป็นแบรนด์ของเขานะอุ้ยสกรีนอะไรอ่ะสวยจังเป็นสกรีนรูปแบบว่าอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะตาพี่แอลต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
อ่ะเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ สิบแปดบาทค่ะ
สิบแปดบาทลูกค้า
สิบแปดบาทฟังไม่ผิดค่ะคุณพี่จ๋าต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
สิบแปดบาทจริงๆนะคะราคา สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ค่ะราคา
ค่ะ
สี่พัน เราว่าคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าฟังตัวที่ต้นทุนสิบแปดบาทคุณพี่จ๋าสิบ่แปดบาทนะคะ
จ้า ใช ค่ะ อ่าสิบแปดบาทลูกค้าสิบแปดบาทต่อตัวเด้อลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสามตัวร้อยได้ไหมคะแต่ไม่แนะนำเนาะลูกค้านะคะเอาไปคัดแยกนะคะเสื้อยืดสามารถทำราคาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นแบรนด์ยี่ห้อที่เจอนะคะลูกค้าก็สามารถทำราคาได้นะคะ
ได้ได้ได้ จ้าค่ะตัวนี้เป็นฟู้ดค่ะ
พี่แอ๋วกินกุ้งไหมคะ
กินค่ะ
นี่ค่ะ
กุ้ง
ใช่ไหม
กุ้งอะไรจ้า
ล็อบสเตอร์ กุ้งล็อบสเตอร์
<laughs> พี่อันนี้ดีกว่าค่ะ
อะไรคะ
อ่าไปต่อที่แบรนด์ของฟู้ดค่ะนางค่ะกุ้งตัวเดียวไม่น่าอิ่มค่ะ
ค่ะ ไม่น่าอิ่มใช่ไหม
ดูจากรูปร่างและรูปทรงด้วยนะคะนางค่ะถ้าไม่สองโลไม่อิ่มค่ะนางค่ะ
ไม่อิ่มโอ้
ล่าสุดพุงตั้งสองโล
ต้องสองโลใช่ไหม
อ่ะคุณพี่คะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ก็มานะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นไซส์
ค่ะ
L นะคะไซส์ L ทรงสไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะเอาง่ายๆพี่ว่าค่ะไซส์
จ้ะ
S บ้างได้ไหม
โอนาวี
อ่าไซส์ S ค่ะไซส์ S คุณผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าไซส์
จ้ะ จ้ะ
S คุณผู้หญิงสไตล์แบบนี้ก็มีมา
ค่ะ
นางพี่ว่าสะบัดด้านหลังให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
หนูสะบัดให้พี่แล้วค่ะพี่แอลค่ะ
ไม่ไม่อยู่ด้านอยู่ด้านล่างเอาขึ้นมาข้างบน
อันนี้สะบัดตากองเห็นบ่คะจนจนหัวจะแบบว่าอัน
สะบัดมาค่ะ อันสะบัดมาค่ะนางค่ะ
สะบัดอันนี้เบิร์ดละเด่นนี่
อันนี้เราใจดีจังนะสะบัดด้านล่างมาให้ดูเลยนะ
ยังไงคะ ใช่
packing สี่สิบห้ากิโลราคา สี่พัน
ค่ะ
บาทคุณพี่ค่ะราคา สี่พัน บาทนะคะสนใจก็ F ได้เลยคุณพี่ค่ะ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ Make in ยู เอส เอ หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเด้อลูกค้าจ๋าปาดกระสอบนี้ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้า ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะตัวนี้เป็นของโปโลจ้าอุ้ยแบรนด์หลายหลาย
ได้หลายอีหลี
แบรนด์เยอะมาก
ค่ะ
คุณพี่ไล่ตั้งแต่อาจจะเป็นโซนงานญี่ปุ่น
จ้ะ
อ่าซาร่า Uniqlo อ
ค่ะ
เอชแอนด์เอ็ม
่าเอช แอนด์ เอ็มนะคะโปโลนะคะ
ทิมเบอร์แลนด์
Timberland Vans นะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นของ
โอนาวี
อุ้ยเยอะนะฟู
ควิกซิลเวอร์
สกิลเดนนะคะคุณพี่จ๋าแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะคุณพี่ค่ะ
ลีก็มานะคะ
ใช่ใช่ค่ะอันเกาหลีก็มา
ลีก็มาไนกี้ก็เจอนะคะลูกค้าซาร่า
ใช่ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าจาก Uniqlo หลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์เยอะนะ
อันนี้การ์ตูนอะไรเนาะ
ตรงแบบไหนคะ
ไอเนี่ยค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าการ์ตูนหรือเปล่าอ่ะลูกค้าสวยๆยั่วๆนะกระสอบนี้ สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะลูกค้าจ๋ารับกระสอบที่รีวิวนี้เลยก็ได้นะคะได้ตามรีวิวนี้เลยนะ
ใช่ค่ะมาอีกแล้วค่ะนะคะสกรีนสวยๆตัวนี้เป็นของไซส์
อะไรคะ
L
ค่ะ
นะอ่าเป็นรูปการ์ตูนนะคะคุณพี่จ๋าคุณผู้หญิงนะสวยๆแบบนี้ก็มีอู้อันนี้สวยค่ะตัวนี้เป็นของ Quiksilver นะคะ Quiksilver นะคะตัวนี้เป็น Quiksilver ค่ะคุณพี่ขาด้านหน้าของเขาเป็นรูปใบไม้เป็นรูปดอกไม้นะคะคุณพี่จ๋าอู้ตัวนี้สวยค่ะ Quiksilver สวยเลยอู้แบรนด์เยอะจริง
ใช่แล้วแบรนด์หลากหลายนะ
ใช่ค่ะแบรนด์ถือว่าพี่ว่าผ่านนะแบรนด์โอเคเลยนะสายลุ้นก็เอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้
ค่ะ ได้
นะคุณพี่ค่ะมีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะมี ซี เอฟ ไหมอุ๊ยอันนี้สกรีนมาทั้งตัวเลยอะแบรนด์อะไรเอ่ย
สกรีนแบบไหนคะ
สโนปี้
อุ๊ยมาทั้งตัวเลยลูกค้าจ๋า
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้โชว์กล้องเดี๋ยวนะคะ
อันนี้พี่นัทค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าเห็นมีเอ๊หนูหนูก็คุ้นอยู่นะคะ
ตัวไหนคะ
หนูก็คุ้น Rolling Stone ที่เป็นรูปปากใช่ใช่
อ่ะตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะคุณพี่ค่ะ
นี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
มีโชว์ป้ายอยู่เนาะ
โชว์ไปแล้วค่ะ มันเป็นอเมริกันนะคะ
อ่ามีมี ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เผื่อ
นี่
ลูกค้าเล่นหรือเปล่าผ้าอะไรเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูถึงห้าสิบไหมคะนาคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อผ้าแปดสิบเก้าสิบค่ะคุณ อยาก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 
หยอกหยอกหยอกไม่ห้าสิบค่ะผ้าร้อยนะคะ
อ่ะด้านล่างนางยังไม่ได้เอาออกเลยฝั่งนี้ นางค่ะ
ฝั่งพี่แอลอ่ะ
ด้านล่างเนี่ยเนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ยอ่าป๊อ
ฝั่งพี่แอลอ่ะ
ดดูคุณพี่ สุดคุ้มสุดคุ้มค่ะ สนใจ F ได้เลย
ได้เลย
นะคุณพี่คะเราลื้อจนให้ถึงแบบด้านล่างกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืดนะคะ
ค่ะ
คุณพี่จ๋าเป็นหนาคอกลมคอวีเสื้อกล้ามคอปกนะคะ เป็นงานผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ รถ เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ